ที่ไม่ธรรมดาทุกท่านนะครับ ผมชื่อ อาจารย์ไกรศรีพจนศิลป์นะครับเป็นรองประธานรุ่นหกอบรมก่อนท่านอยู่สองรุ่น ก็ตอนนี้ถ้าหากว่าท่านดูยังเอเชียติท่านจะเห็นชื่อผมประชาสัมพันธ์การเปิดบ้านประชาธิปไตยที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ มาตอนนี้ผมก็จะมาประชาสัมพันธ์งานของผมให้พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยได้ทราบและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านทั้งหลายกับผมเป็นเนื้อเดียวกันเนื่องจากว่าเราคือผู้นำการพัฒนาประชาธิปไตยเหมือนกัน ในงานนี้นะครับเราจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่จะถึงนี่แหละครับ ก็อยากจะเชิญชวนท่านทุกท่านนะครับไปเที่ยวไปร่วมชุมนุมไปแสดงความเป็น คนที่ไม่ธรรมดาที่รักประชาธิปไตยของเราที่จังหวัดเพชรบุรี ที่ตรงนั้นเป็นที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ไร่ ทางเจ้าของได้อนุมัติ ให้เป็นอาณาจักรของคนเสื้อแดงติดชายทะเลอากาศดีมาก ท่านนายกสมชายก็มีบ้านอยู่ตรงนั้นแล้วก็หลายๆคนมีบ้านอยู่ตรงนั้นอากาศดีมากนะครับ ในงานนี้นะครับเราจัดเลี้ยงท่านฟรีทั้งหมด นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารทะเลประเภทหอยที่ไม่ได้เลี่ยมทองทั้งหลายนะครับ จะ มีให้ท่านกินอย่างอิ่มหนำสำราญ หอยลายผัด หอยแครงลวก หอยแมลงภู่ต้มนี่ครับคือสุดยอดซึ่งจะต้อนรับพี่น้องเสื้อแดงพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่าน กำหนดจัดงานในวันที่ยี่สิบแปดนะครับก็บอกคร่าวๆนิดนึงโปรแกรมนะครับ ตอนเช้าสามโมงจะมีการทำบุญเลี้ยงพระเก้ารูปเปิดศูนย์ประสานงานคปภนี่ครับคปปนะครับคณะผู้นำการพัฒนาประชาธิปไตย และก็ศูนย์งานประสานงานนปชไปด้วยในตัวเสร็จ ตอนบ่ายจะมีการเปิดบ้านประชาธิปไตยซึ่ง เรามีทั้งหมด แน่นอนแล้วตอนนี้นะครับ สามตำบลตอนแรกประกาศในหนังสือนี่มีห้าตำบล พอประกาศไปแล้วปรากฏว่าหลายที่ก็คงจะ ตื่นเต้นตกใจก็ชักไปสอง ตำบล ก็เลยมีแค่สามตำบลสามตำบลก็โอเคครับสามสิบหมู่บ้านเยอะเลย นะครับ เราจะทำการหลังจากทำบุญเลี้ยงพระเก้ารูปเปิดศูนย์ประสานงานเสร็จหลังเที่ยงประมาณบ่ายโมงจะเดินทางไปเปิดบ้านประชาธิปไตยสามตำบลนี่นะครับ จากนั้นนะครับสี่โมงเย็นจะเริ่มปราศัยกันที่เวทีหาดเจ้าสำราญ และก็จะมีอาหารเลี้ยงพวกเราทั้งหมด พร้อมกันนั้นก็จะดำเนินการไปจนกระทั่งถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาพี่น้องที่ต้องการจะไปพักติดต่อได้เลยนะครับเพราะว่ามีเจ้าของบังกะโลที่เป็นเสื้อแดงรู้สึกจะหมดเลยมั้งแถวๆนั้นเป็นคนเสื้อแดงหมดแจ้งความประสงค์มาว่าจะคิดค่าที่พักแบบถูกๆหรือบางคนพูดกันมากับผมนะครับว่าจะเอาเพียงแค่ค่าน้ำค่าไฟเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนพวกเรานะครับตอนเช้านะครับจะมีข้าวต้มเลี้ยงท่านก่อนหนึ่งมื้อ รุ่งขึ้นวันที่ยี่สิบเก้าแล้วก็จะส่งท่านกลับ ขอกราบเรียนเชิญเชิญชวนทุกท่านนะครับในการบนเวทีนั้นจะมีรายละเอียดอีกมากมายเดี๋ยวเดี๋ยวท่านไปแล้วผมจะแจ้งให้ทราบและในการนี้นะครับเราก็ได้จัดแรลลี่เราได้รับความร่วมมือจากพี่น้อง รุ่นหกแล้วก็ได้รับความสนับสนุนจาก ทีมงานด้านบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจัดแรลลี่ชุดใหญ่จากทั่วประเทศ โดยเรียนบอกให้กับ พี่น้องคปค พี่น้องผู้นำการพัฒนาประชาธิปไตยนะครับจากรุ่นหนึ่งถึงรุ่นรุ่นเจ็ดและจะมาบอกรุ่นแปดด้วย ให้จัดแรลลี่กันร่วมเป็นแรลลี่ทั่วประเทศสู่หาดเจ้าสำราญ เราได้ติดต่อประสานงานเรียบร้อยแล้วรายละเอียดเดี๋ยวผมจะ ให้ท่านเลขาเกี่ยวกับหัวหน้าในเรื่องแรลลี่ได้ทราบนะครับขอบอกท่านนิดนะครับว่าเรามีถ้วยสามถ้วย หนึ่งถ้วยท่านนายกทักษิณท่านอนุมัติแล้ว ถ้วยท่านนายกสมชาย และถ้วยที่สามถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเชิญ ท่านหัวหน้าแรลลี่ชี้แจงให้พี่น้องได้ทราบเชิญครับ
ขออนุญาตถือไมค์ตรงนี้แล้วกันนะคะ ก็คือว่าวันนี้เนี่ยจะมาแนะนำนะคะ การแข่งขันแรลลี่เนี่ยทั้งหมดจะแจกเอ่อเอกสารให้ให้ทุกท่านนะคะ มีสามใบ ใบแรกเป็นใบสมัครแรลลี่นะคะ ใบที่สองก็เป็นกำหนดการแรลลี่ และใบที่สามก็คือใบจองห้องพักแรลลี่ของเราเนี่ยนะคะ จะรวมตัวกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะคะ เวลาเจ็ดโมงเช้า แล้วก็จะปล่อยรถเนี่ยเวลาเก้าโมงเช้า อันนี้ท่านพงเทพเทพกาญจนานะคะ เป็นประธานพิธีเปิดการปล่อยรถนะคะ แล้วก็การแข่งขันแรลลี่เนี่ยก็คือเส้นทางตั้งแต่ลานพระบรมรูปนะคะ วิ่งสะพานพระรามแปด แล้วก็ผ่านนครปฐมราชบุรีไปจนถึงหาดเจ้าสำราญนะคะ เราจะมีถ้วยรางวัลทั้งหมด หก ถ้วยนะคะ ถ้วยแรกก็เป็นของนายกทักษิณนะคะ ถ้วยที่สองเป็นของนายกสมชาย และถ้วยที่สามเป็นของท่านจารุพันธ์นะคะ แล้วก็มีถ้วยรางวัล คุณลุงนมทองนะคะ แล้วก็ถ้วยรางวัลบูบี้ด้วยนะคะ รายละเอียดของการสมัครนะคะ ก็คือค่าสมัครก็คือท่านละ หกร้อยหกสิบหก บาทนะคะ อันนี้รวมอาหารเช้า อาหารกลางวันบุฟเฟ่ต์ อาหารเย็นบุฟเฟ่ต์ และก็เสื้อที่เข้าแข่งขันอีกหนึ่งตัวนะคะ เสื้อที่เข้าแข่งขันนี้จะเป็นรูปการ์ตูนนี้เลยนะคะ อยู่ที่หน้าเสื้อนะคะ แล้วก็ท่านใดสนใจนะคะ ก็สมัครแล้วก็แฝงรายละเอียดกลับมาได้ที่ ที่ดิฉันนะคะ ตามรายละเอียดข้างล่างนะคะ แล้วก็โอนเงินค่าสมัครได้ที่นี่ แต่ว่าค่าที่พักนี่ก็คือไม่รวมนะคะ แล้วหลังจากถึงหาดเจ้าสำราญแล้วเราก็จะฟังเวทีปราศัย แล้วก็พิธีมอบธงหมู่บ้านประชาธิปไตยนะคะ งั้นเดี๋ยวก็ฝาก รุ่นแปดนะคะ ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ด้วย แล้วก็ขอเชิญร่วมรุ่นแปดเนี่ยร่วมขบวนแรลลี่กับพวกเราด้วยนะคะ เพื่อเปิดหมู่บ้านประชาธิปไตย ก็ถือว่าเป็นการดูรุ่นพี่ทำงานนะคะ ว่าเราทำงานเพื่อมวลชนอย่างไรบ้าง แล้วรุ่นแปดจะได้ไปสานต่อให้กิจกรรมของเราต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
สามสิบเมษายน ไม่น่าจะติด
ไม่น่าจะติดอะไรแต่ลองซาวเสียง
ค่ะก็ติดต่อกับน้องจ๋าและอาจารย์ไรดีได้เลยนะคะตรงนี้นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะก็ขอขอบคุณ พี พี แนวด้วยนะคะที่มาร่วมถ่ายทอดสดกับพวกเราที่การพัฒนาอบรมประชาธิปไตยรุ่นที่แปดด้วยค่ะ แล้วก็อยู่ด้วยกันที่มูลนิธิ roisibed ไทยรักไทยค่ะ ในช่วงนี้นะคะจะเป็นการนะคะสำหรับเรื่องสหพันธ์หมู่บ้านประชาธิปไตย สมปช โดยท่านนายแพทย์ประสงค์บุรพงศ์นะคะขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ